เขาคือเจ้าของตัวจริง ถึงเวลาหลวงพ่อกวยท่านจะไปดลใจ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยนะพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเป็นประสบการณ์จริงนะของพี่ปาล์มนะที่ได้ฝากมาทางไลน์นะพี่ๆน้องๆท่านใดนะที่อยากจะฝากประสบการณ์นะก็ฝากมาได้เลยมี2ช่องทางช่องทางที่1ก็คือ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามทักข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาเกี่ยวเรื่องพิธีกรรมพิธีการนะครับหรือจะฝากประสบการณ์และเวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระแท้รับประกันทุกองค์และอีกหนึ่งช่องทางสำหรับพี่ๆน้องท่านใดที่ไม่ได้ถนัดเล่น Facebook ไปที่ ID Line ได้เลยก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้กันก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องก่อนเลยนะขอขอบคุณพี่ปาล์มด้วยสำหรับข้อมูลดีๆและประสบการณ์ดีๆที่มาให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรานะครับ โอเคเหตุการณ์นี้นะครับนะวันเวลาผ่านมาแล้วทั้งหมด15ปีย้อนกลับไปเมื่อ15ปีที่แล้วนะเมื่อ15ปีที่แล้วเนี่ยพี่ปาล์มก็ถือว่าเป็น1คนที่เป็นนักสะสมวัตถุมงคลแต่พี่ปาล์มจะไม่เน้นหลวงพ่อนะพี่ปาล์มจะเน้นลักษณะวัตถุมงคลที่มีรูปทรงแปลกๆนะครับนะรูปทรงลักษณะแปลกๆเนี่ยดูมาโอ้สวยถูกใจอ่ะมาก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเมื่อวันเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งพี่ปาล์มก็มีโอกาสได้มาทำงานที่จังหวัดอื่นนะก็เลยเดินทางมาทำงานที่จังหวัดอื่นนะครับนะพอมาทำงานไปสักระยะหนึ่งทำงานไปเรื่อยๆนะก็หยุดเก็บสะสมวัตถุมงคลไปแล้วช่วงที่เริ่มมาทำงานนะวันหนึ่งก็ขับรถไปเรื่อยๆมีรถคันหนึ่งที่ขับนำหน้าแล้วติดสติ๊กเกอร์ด้านหลังว่าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามทำให้พี่ปาล์มรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจเป็นอย่างมากจึงทำให้กลับมาหาประวัติพระองค์นี้ต่อว่าท่านคือใครทำไมเรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเราชอบจังเลยเราสะดุดใจจังเลยนะก็เลยมานั่งอ่านนะประวัติของท่านดูก็คือว่าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามก็ศึกษาประวัติท่านไปเรื่อยๆนะตอนนั้นพี่เขาก็ศึกษาแต่ประวัติอย่างเดียวศึกษาไปสักระยะหนึ่งนะพี่เขาก็ทำงานไปด้วยก็ลืมนะลืมเรื่องราวของการศึกษาประวัติไปแล้วนะก็ลืมนะวันเวลาก็ผ่านพ้นไปอีกสักระยะหนึ่งก็มีรุ่นน้องท่านหนึ่งนะที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะก็มา ชักชวนนะพี่ปาล์มเฮ้ยพี่มาเก็บสะสมวัตถุมงคลสิมาส่องพระกันนะก็เลยเริ่มกลับมานะเก็บสะสมวัตถุมงคลอีกหนึ่งครั้งนะก็ไปศึกษาดูกับน้องนะศึกษาไปเรื่อยๆเก็บสะสมกันไปเรื่อยๆจนในปีพ.ศ. 2564 ได้มีโอกาสเดินทางกลับมาที่บ้านของพี่เขาเองนะพี่เขามีโอกาสเดินทางกลับมาแล้วโอ้ก็เข้าไปดูวัตถุมงคลที่เราสะสมเก็บไว้สักหน่อยหนึ่งละกันนะเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังสนใจเกี่ยวเรื่องวัตถุมงคลด้วยนะก็เข้าไปทำความสะอาดปัดผาดเช็ดถูนะในห้องเนาะห้องพระของพี่เขานะแล้วก็ไปรื้อวัตถุมงคลที่เก็บสะสมมาของตัวพี่เขาเองแล้วก็ของคุณพ่อพี่เขานะก็มาเลือกดูนั่งดูนั่งส่องไปหยิบไปดูมานะจนมาสะดุดตาอยู่หนึ่งเหรียญนะที่มีรูปลักษณะที่เป็นพิมพ์แปลกๆแล้วก็ด้านหลังเป็นรูปหนุมานก็เลยรีบเอาไปถามพ่อว่าเนี่ยหลวงพ่ออะไรพอจะรู้จักไหม คุณพ่อพี่เขาตอบว่าไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นเลยนะไม่ใช่ของพ่อแน่นอนนะพี่เขาก็เลยเอากล้องส่องพระมาลองส่องดูนะก็เห็นชื่อว่าเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะโอ้โหนึกออกทันทีเลยว่าเป็นหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามแน่ๆที่เราเคยศึกษาประวัติท่านมานะครับนะพี่เขาเลยรีบไปหาข้อมูลของเหรียญนี้ว่าเป็นมายังไงอะไรแบบไหนนะผลปรากฏว่านะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลังหนุมานปีพ.ศ. 2521 นะครับที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านได้จัดสร้างเอาไว้เป็นเหรียญทันยุคนี่เองนะพี่เขาก็ดีใจเป็นอย่างมากจึงนำเหรียญนี้กลับมาให้น้องที่ทำงานดูนะครับนะและพี่เขาก็เอาเหรียญนี้มาบูชาติดตัวหลังจากนั้นมาวันเวลาผ่านมาสักระยะ1เดือนนะพี่เขาก็เลยมีโอกาสนะได้ไปเดินทางไปที่วัดโฆสิตารามนะฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็คือนะความประทับใจนะแล้วก็ความดีใจที่เกิดขึ้นนะพี่เขาบอกว่าเหรียญที่เขาเจอเนี่ยเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามีเหรียญนี้เขาบอกไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะพี่เขามาเจอเองเขาบอกว่ายังตกใจเลยในขณะที่เจอเนี่ยพี่เขาบอกว่าตอนหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเลยนะครับนะพี่เขาบอกเหตุการณ์ตรงนี้มานะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะความประทับใจของพี่เขานะเพราะว่าเจ้าของตัวจริงก็คือเจ้าของตัวจริงนะหลวงพ่อท่านคงจะมาดลจิตดลใจนะให้พี่เขาไปเอาเหรียญเนี้ยมาเก็บรักษามาบูชานะเมื่อถึงเวลาของพี่เขาแล้วนะครับนี่เป็นเรื่องราวดีๆนะครับนะของพี่ปาล์มนะก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับเรื่องราวประสบการณ์ที่มาแชร์กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณถ้าพี่ๆน้องท่านใดที่อยากจะแชร์ประสบการณ์เหมือนกันนะก็มาได้เลยนะทั้ง2ช่องทางเลยนะครับที่ผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ